นครทองคำอาเตน นักโบราณคดีอียิปต์ได้ค้นพบเมืองโบราณที่สูญหายไปนับพันปี เมื่อปลายปี 2020 เมืองนี้ปรากฏชื่ออยู่ในบันทึกประวัติศาสตร์ เรียกว่านครทองคำอาเตน ซึ่งเป็นชื่อหนึ่งของสุริยเทพ เทพเจ้าสูงสุดของอียิปต์โบราณ ถือว่าเป็นการค้นพบทางโบราณคดีครั้งสำคัญที่สุดเป็นครั้งที่สอง รองลงมาจากการค้นพบสุสานตุตังคามุนที่หุบเขากษัตริย์ เมื่อคริสตศักราช 1922 นครทองคำอาเตนตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำไนล์ใกล้หุบเขากษัตริย์ที่เมืองลักซอร์ ห่างจากเมืองหลวงของอียิปต์ไปทางใต้ ราว 500 กิโลเมตร ที่มีอายุเก่าแก่กว่า 3,000 ปี โดยทีมนักโบราณคดีอียิปต์ นครทองคำแห่งนี้เป็นเมืองโบราณขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบในอียิปต์ที่สูญหายไปภายใต้ผืนทราย คาดว่าเป็นเมืองศูนย์กลางการปกครอง การค้าและอุตสาหกรรมต่างๆ ในยุคของฟาโรห์อาเมนโฮเตปที่ 3 ซึ่งปกครองอียิปต์ระหว่าง 1391 ถึง 1353 ปีก่อนคริสต์ศักราช ซึ่งเป็นฟาโรห์ลำดับที่ 9 ของราชวงศ์ที่ 18 มีความพยายามค้นหานครทองคำของนักโบราณคดีต่างชาติมาก่อนหน้านี้ แต่ก็หาไม่พบ จนกระทั่งมีการขุดค้นทางโบราณคดีอีกครั้งโดยทีมนักโบราณคดีอียิปต์บริเวณฝั่งตะวันตกของแม่น้ำไนล์ที่เมืองลักซอร์เมื่อเดือนกันยายนคริสตศักราช 2020 จึงพบซากกำแพงอิฐดิบเป็นรูปคลื่นซิกแซกและอาคารบ้านเรือนที่อยู่ในสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ บ้านเรือนเหล่านี้ปลูกติดกันอย่างแน่นขนัดภายในบ้านมีห้องต่างๆ รวมทั้งข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันจำนวนมาก พบแม้กระทั่งเศษอาหารอย่างเนื้อแห้งก็ยังคงหลงเหลืออยู่ นอกจากนั้นยังพบร้านขนมปัง ซึ่งมีพื้นที่จัดเตรียมและปรุงอาหารเตาอบและภาชนะดินเผา นักโบราณคดียังพบเครื่องประดับต่างๆ พวกเครื่องรางรูปแมลงสคารับ เครื่องปั้นดินเผาเขียนสีสวยงาม อิฐดินดิบที่มีตราประทับพระนามของอาเมนโฮเตปที่ 3 จำนวนมาก ที่ยืนยันถึงอายุสมัยของเมืองโบราณแห่งนี้ นักโบราณคดียังพบร่องรอยของเตาเผา และโรงงานผลิตสิ่งทอ เครื่องโลหะและเครื่องแก้วต่างๆ รวมทั้งหลุมฝังศพ หลังจากรัชสมัยของฟาโรห์อาเมนโฮเตปที่ 3 ฟาโรห์ผู้สืบทอดราชบัลลังก์คือฟาโรห์อาเคนาเตน พระบิดาของฟาโรห์ตุตันคามุน ได้ทรงย้ายนครหลวงไปที่เมืองอามานา แต่หลังจากนั้นฟาโรห์ตุตังคามุนและฟาโรห์อายที่ครองราชย์ต่อเนื่องในลำดับถัดมาก็ยังคงประทับที่นครทองคำ ซึ่งยังคงใช้เป็นศูนย์กลางการปกครองต่อไปอีกหลายปี การค้นพบในครั้งนี้มีความสำคัญมากรองลงมาจากการค้นพบสุสานของฟาโรห์ตุตังคามุน ที่สำคัญคือทำให้เราได้ทราบถึงวิถีชีวิตของชาวอียิปต์โบราณ และกิจกรรมทางเศรษฐกิจในสมัยอาณาจักรใหม่ ซึ่งเป็นยุคสมัยที่อาณาจักรมีความเจริญมั่งคั่งอย่างที่สุด